เอาละทุกคนรีบไปได้แล้วแม่งบ้าชิบหายเลย
เอาแล้วเข้ามาประจำที่จำที่ได้ไหม
ฉันพอแล้ว
โอ้เลยครับโม
จะลุยรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
พวกเราคุ้มครอง VIP
ไหนเราเมื่อกี้มีใครล่วงไหม มีใครล่วงสักคนบ้าง
น่าจะมี
ถามก่อนถามก่อนถามก่อน อยากรู้มาก ไปฟิว
อ้าวพี่
ตีเลยตีเลย
ถอยไปก่อนนะที่นี่อันตรายมากนะ
ฮ่าฮ่าโย่
ไปสิไม่ไป
วิ่งเข้าไปอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผมปฏิบัติ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
โอ้ยทำไมมันแหลกจังวะ แหลกกันบ้างเนี่ย
ไม่
แสดงว่าเป็น
เป็นเจ้าหญิงลำซิ่งของเจ้านา เป็นนางฟ้าที่บอดีมาจากสวรรค์ได้เด้อได้เด้อได้เด้อเด้อได้
แกงเขียวหวานไก่ครับที่หนึ่งเอาแกงเขียวหวานไก่
พี่มืด
มิวสิกครับผม
ไหนเราขยับมาหน้าวะ ลุมเลยลุมเลย
ทำไมพวกจะมาตอนนี้
ใครจะเอาดีมากมาเอาเร็วหน้าร้านเนี่ย
เป็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต้องอย่างนี้สิ
ตัวพี่มันมีกุดเหรอ
ซีมาซอสซอสพ่อน้ำมันชุบแล้วก็ปรุงน้ำเกลือใส่บักเรียบักหน้าปรุงหัวสีไทยพ่อนี่ไม่เคยกันแล้วก็ซีเบิง
แป๊บนึงนะมันกำลัง
เอาซีมาซอสซอสซอสขวดน้ำพ่อน้ำมันชุบแล้วก็ปรุงน้ำเกลือใส่บักเรียบักหน้าปรุงหัวสีไทยพ่อนี่ไม่เคยกันแล้วก็ซีเบิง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 ซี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 เบิง
รวมเลยค่ะ รวมเลย
เข้าไปแล้วของตี ไอแดงมาตัว
มาดู
ไม่ดีเกิน
ชวนน้องเข้าที่หน่อย
โอ้ระฆังทอง ระฆังทอง ผมน่า
ซ้าย25 Uncle Baker one
ไหนที่หนึ่ง
ซ้าย25
รอแป๊บ
ลด50 ยิงเพื่อหวังผล
ตีหนึ่งเข้าครับ เราวิ่งตรงมาเลยตีหนึ่ง
มีเตามาเติมมีตัวมาเติมมา
โตเลยครับ
ล้อมพวกมันล้อมพวกมัน
เอาละไปจัดการมันได้แล้วตกลงนะ
ถอยไปก่อนนะที่นี่อันตรายมากนะ
พอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
ไปสิไม่ไปอีก
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย ไหนไม่ต้องตามนะไหนไม่ต้องตามพยายามยืนที่เดิมครับ มันเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วเข้ามาไม่ได้ครับยืนที่เดิมนะไม่ตามไม่ตาม ให้ดูเวลา
แบ็คสลิง
ซ่อมดัก
กำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไม่เคยว่าบ่เคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นไป
โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผมปฏิบัติ
หน่วยแรกเข้าประจำที่หน่วยของฮิกรอเป็นระลอกสองหน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
ยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละภาวะภาวะ ลมพัดตองไปตองมันน้องไหวสั่นยังคิดถึงคำมันว่าอายนั้นจะยอมคืนหลัง คืนยังตื่นภาวะหัวใจเววาเป็นบ้าคลั่ง หนาวกายและน้องพอประทังแต่หนาวความหลังมันฟังหัวใจ
ครับหาที่บ้านเลย
น้ำหมอกย้อยกำไปทางเมืองเลยหนาวก็เชยพอได้น้องคน ใด หนาวกายน้องอึงบ่มี ผ้าห่มขอได้นอนแนบข้างทางน้องก็อยู่เป็นน้ำตา น้องย้อยเป็นย้อย
เข้าไปที่หินเลย
ไปทางไหนวะ
ไหน ไหนตีหนึ่งกดบีวิ่งให้หมดเลยครับ ไหนกดบี
ไม่ตีแตกแล้ว
แตกแล้วเหรอ
ถูกปากคนไทย ถูกใจรสชาติ ถูกใจรสชาติ
ผลงานประทับใจยิ่งใหญ่อลังการ ยิ่งใหญ่อลังการ ท่านเป็นของท่านท่านท่านและผลเป็นของเราเป็นของเรา
เขาขายเท่าไหร่ล่ะ
เป็นของเราเป็นของเรา